บ้าบอสิ้นดี มีให้เลือก1 ใน 3ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม MoNNoS จากช่อง MoNNoS เกมมิ่งสตูดิโอ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Hearthstone กันอีกแล้วนะครับผม มา ครั้งนี้ผมได้ลองจัดทำ deck ใหม่มา ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าเนาะ ชื่อ deck ว่าพีทมั่วๆ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเอา deck ของผมเนี่ยใส่ไว้ที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เขามั่วแบบมั่วจริงๆเลย ไม่รู้จะมั่วยังไงละ มา เรามาลองดูว่า deck พีทมั่วๆของผมเนี่ย จะเอาชนะเขาได้มั้งไหม เอาเป็นว่าตามเมื่อกี้ผมไม่นับแล้วกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันใหม่
ทิรัน
มา
พบกับเร็กซ่า
ลองดู เจอ hunter กับ deck มั่วๆของเราจะไปรอดไหม
เอลูนมอบพลังให้ข้า
แทบไม่ได้เจอคนเล่น hunter เลยเนาะ deck เขาจะเป็น deck อะไรเนี่ย มา
โลหิต
เสร็จแล้ว
ก๊อปปี้การ์ดหนึ่งใบจาก deck คู่ต่อสู้
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
ไม่ได้ การ์ดนี้อันตรายเกิน ต้องเคลียร์
เอาเลือด
ปล่อยไว้ไม่ได้
Okay.
หมดแล้วเป็นทำตัวธรรมดาด้วยนะ
คิดอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวสิ
ได้อะไรมา โอ้โห
โลหิตมอบชีวิตใหม่ เอาเลือดมา
โอ้โหไม่สูญเสียความทนทานเมื่อมีมังกร แต่ก็ดีมีอาวุธสักใบ แน่อยากได้กับดักก็ไม่บอก2 3ก็3นี่มา ตีไปที
น่านะ บอกหน่อย
มีกับดัก ไอ้นี่ชัวร์ไม่เอา ยังไม่พร้อม
เปลวไฟแห่งความแค้นสว่างไสว
นี่
สวัสดี เพื่อนมนุษย์
พร้อมละ คิดอีกแล้วเหรอ ก็นี่ไป ก็นี่ ตัวนี้แล้วกัน มาเอายังไงครับคุณ บ้าบอสิ้นดี มีให้เลือก1 ใน 3ตัวนี้เนี่ยนะ ใช่ โอ้โหแล้วแต่ละอัน
เปลวไฟแห่งความแค้นสว่างไสว
ไม่ตายอยู่ดีอ่ะ เชื่อเหอะมันต้องเลือกตัวนี้ หรือก็ไม่แน่นะให้มันจบไปเป็นตัวตัวไป อ๋อตีไม่ได้ ตัวขวา ก็ไม่อยากจะพูดแต่นะ
โดนจับได้แล้ว
อัปเกรดอีก2ครั้ง โอ้โห กันเวทเต็มที่เต็มเหนียวมากๆ ก็จัดไป
ข้าอยู่เหนือสามัญชน โดนจับได้แล้ว
ไม่มีมังกรเลย
ข้าคือแก่นแท้แห่งเวท
พูดถึงมังกร มังกรก็มา
ข้าเห็นอนาคตมืดมน นี่คือตัวเจ้าคน
เดี๋ยว
โดนจับได้แล้ว
เอากำไรให้ถึงที่สุด
นี่คือตัวเจ้า
แล้วก็นี่ต่อ
สวัสดีเพื่อนมนุษย์ สู้ได้ดี
เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้จบเร็วหน่อยแล้วกันนะครับผม ตาที่แล้วชนะแบบไม่ได้เล่นเลย แต่วันนี้ก็ขอเท่านี้พอเนาะ ถ้ายังไงก็ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะ หรือถ้าเกิดใครคิดว่าเด็กเนี้ย ข้อบกพร่องมันเยอะยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้ผมได้เอามาดูแล้วก็ปรับปรุงดูเนาะ ก็ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ